โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามานี่นะ ผมจะปั้นตัวนี้ max เลยนะครับ ฝาแฝดคนน้องของเซตซึนะนะ เป็นอ่าเพิ่มแร่พันหน่วยหรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูล <laughs> เดี๋ยวผมจะต้องไปหาข้อมูลอีกทีนึงนะครับ อ่า ผมได้มาสองตัวเลยนะ อ่าสำหรับตัวนี้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะให้มาทำไมอีกนะ ตัวซ้ำก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ อ่า เราก็จะไปปั้นเลยนะครับ Max สองร้อยสี่สิบนะ ยัดกบไป สี่ชุดนะครับ สี่ห้ายี่สิบ อ่า ยัดไปนะครับ อ่า ปั้นนะครับ นี่แคปไว้ก่อนนะ เหลืออีกสองชุด อ่า ป้อนกบดำไป เหมือนว่ากบดำเราจะมีครบนะ ผมเก็บมาก็นานพอสมควรนะเนี่ย <laughs> กว่าจะได้ขนาดนี้เกลือมา หลายคนละโบอยู่ โอเค มันก็จะกลายเป็น พี ยี่สิบห้า นะครับ พี ยี่สิบ ก็จะเป็น อ่า ก็กบ ยี่สิบ ตัวครับ สำหรับอีกห้าตัวนั้นมันจะเป็นอยู่ อีกห้าตัวมันจะเป็นกบแดงครับ กบแดงสี่ตัวนะ ยัดให้กับสำหรับ ตัวนี้นะ อ่า เราก็หาตัวพวกเศษ เศษตัวละครพวกนี้แหละครับ เอาไปยัดไปนะ อ่า วันนี้อาจจะเป็นวันที่ไม่ใช่สำหรับตีบวกนะครับ วันตีบวกก็ มันจะเป็นวันที่คูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เราก็ไม่ต้องสามารถยัด ตัวละครเข้าไปเยอะนะ มันก็จะ เวลมันก็จะเต็มไวหน่อย นี่ผมก็ ตัวละครผมเน่าๆเกลือๆเนี่ยผมก็มายัดนะครับ นี่มันก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ เก็บไว้เอาไปย่อยอะไร <laughs> เลยเก็บไปยัดเลย แบบใจร้อนเลยนะครับ Max สองร้อยสี่สิบนะ เลือด ห้าสิบแปด ล้านนะครับ สำหรับ buff เดือนนี้นะ อ่า เพิ่มพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดแร่ธาตุ ลดแร่ที่สร้าง ranger อ่า ลดแร่ธาตุนั่นแหละครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า เดี๋ยวผมจะพา อ๋อ ไม่ใช่ดิ ขอโทษครับ อ่า ผมจะพาทุกคนไปพบกับด่าน สามร้อยเก้าสิบหก นะครับ ด่านนี้ผมเอาไว้ทดสอบ ranger นะครับ นี่ อ่า เลเวล max สองร้อยสี่สิบ มันก็จะปล่อยตัวได้ไวหน่อยนะครับ นี่มาแล้ว นี่ buff หน้าป้อมครับ buff พลังชีวิตด้วยนะ อ่า ขอ อ่า skill แรกครับ ยกเลิกอมตะด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าจบนี่ผมจะพาทุกคนไปอ่าน skill นะครับ ว่า skill ของเนี่ยมันดีไหมอ่า ผม ผมมองนะว่ามันดีนะครับ สำหรับตัวธาตุไม้กับธาตุน้ำนะ นอกนั้นไม่น่าดี <laughs> นอกนั้นที่เหลือไม่น่าดีนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองอีกทีนะ ผมได้ตัวแค่เนี่ย ผมสุ่มไปหลาย ไอ ดี นะ แต่ก็ได้มาแค่ ไอ ดี เดียวนะครับ โอเค skill ก็ถือว่าอ่ามันอาจจะไม่แรงนะครับ มันแค่สอง สองพันเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ ยี่สิบแปด เท่าหรือเปล่า โจมตีกระเด็นถอยหลัง ยกเลิกภาวะอมตะศัตรู สาม วินาที skill สองก็ฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อ หนึ่ง วินาที แล้วก็เพิ่มอัตรากำหนดหลบทักษะครับ นี่ อ่า skill นี่จะดีนะครับ แล้วก็ต้านทักษะหลบทักษะเนี่ยจะดีครับ สำหรับความสามารถ hyper ศัตรูใช้แร่เพิ่มขึ้น สอง เท่าครับ นี่ ต้องเป็นความสามารถเฉพาะ hyper นะครับ อันนี้ก็ อย่างน้อย สอง ตัวหรอ ติดตั้งอย่างน้อย สอง ตัวสามารถอัปเกรดได้ หนึ่งจุดห้า อืม นั่นแหละครับ ประมาณนั่นแหละ <laughs> อ่า เดี๋ยวจะพาไปทดสอบ กับ พี วี พี ละกัน อ่า ใกล้จะรีลีกแล้วครับ อ่า เอลซ่าเหรอ ไหวปะเนี่ย เราทัดไหมนะ โอเค ไปลุยกันนะครับ นี่ผมก็เอาไว้ทีม A ทีม A เลยนะ สำหรับตัว อ่า มีอลิติกิรี skill นี่ออก skill แล้ว โอ้โห เป็นพายุนะครับ ปล่อยพายุออกไปนะ เอามาคู่กับชินจังเลย damage ธาตุไม้ครับทุกคน อ่า ไม่ออก skill เลย แต่ ตัวมันจะค่อนข้างยืนใกล้ไปนิดนึงนะ ใช่หรือเปล่า มันไม่ค่อยออก skill ครับ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ อ่า นี่ไงออกละ กระเด็นถอยหลังครับ นี่ออกแล้วออกแล้ว เริ่มออกแล้ว เริ่มออกรัวๆแล้วครับ อลิติกิ buff รี skill เรื่อยๆ มันก็จะแบบรี skill เรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วมี มีในทีมรู้สึกว่าทีมผมเล่นง่ายขึ้นเลยนะ หรือว่าเราเจอทีมที่ไม่ ไม่โหดหรือเปล่า มีในทีมรู้สึกว่าเออทีมเล่นง่ายขึ้นเลย เหลือแค่ damage ธาตุไฟนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้ ก็จะเป็นแบบ combo เลยนะครับ แบบ combo คือแบบแร่แร่พันนะ นี่แร่พัน แต่ยังไม่ได้อัพเป็น hyper นะ เดี๋ยวรอจุติมาก่อน เดี๋ยวจะอัพเป็น hyper เลยครับ hyper ก็เพิ่มแร่พันเนาะ เห็นในกลุ่ม เห็นในกลุ่มเขาบอกว่าเพิ่มแร่พันหน่วยกันนะ นี่ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับตัว ละครใหม่นะครับ มายืนคู่กับชินจังเลย ชินจังก็เพิ่มแร่พันนะครับ อ้าว เน็ตผมไม่ดีหรือเปล่า หมุนติ้วติ้ว <laughs> โอ้ย เน็ต เน็ต โอ้ อ่า เน็ตมาแล้วครับ ตัวละครถือว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวนี้นะอ่าน่าจะเก่งเลยแหละครับ ผมก็จะเน้นอาเกียร์แรกนะครับผมก็จะเน้นเป็นพลังชีวิตนะทำไมถึงเน้นเป็นพลังชีวิตเพราะว่าผมจะเอาให้มันมายืนนานๆนะ เอามายืนนานๆแล้วก็แบบเออให้มันติดความสามารถ hyper เรื่อยๆนะ แล้วก็อันที่สองจะเน้นเป็นรถแร่ครับถ้าใครอยากแบกแร่หน่อยก็ใส่อันนี้เลยผมจะแนะนำอ่าชิ้นนี้เลยครับจะมีอัตราการหลบหลีก skill แล้วก็ชิ้นที่สามถ้าใครไม่มีก็ใส่กระเป๋านะครับ ผมก็มีกระดิ่งนะผมก็ใส่กระดิ่งไปกระดิ่งผมจะแร่ลดแร่น้อยหน่อย อ่าสำหรับตัวนี้เราจะไป ดูระยะยืนกันนะครับระยะยืนจะ เท่าไหร่นะ อัตราการหลบหลีกแค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระยะโจมตี หนึ่งร้อยแปดสิบครับ ก็จะถือว่ายืนค่อนข้างใกล้นะครับสำหรับตัวสายไหวพริบนะครับ มองโดยรวมแล้วครับผมถือว่าตัวเนี่ย มันเป็นตัวที่ดีนะครับ อ่าเป็นตัวที่ดีเลยแหละครับ โอเคครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ